Makeover เครื่องนี้นะครับ ชุดน้ำระบบเปิดอย่างเดียว ไปดูเลยก่อนและหลังทำแตกต่างกันประมาณไหน ลูกค้าเนี่ยมีสเปคมาอยู่แล้ว แล้วก็คอนเซปต์ชัดเจนครับ ชอบแบทแมนมาก ๆ แบบมีโมเดล figure มีกล่องไฟมีอะไรหมดเลย แล้วก็ตัวเครื่องเดิมเนี่ยจะเป็นแนวฮาร์ดแวร์ออกไปทางขาว ก็เลยจะมาปรับให้มันเป็นสมฉายา The Dark Knight นิดนึง ก็เลยมาคุยกันเรื่องแบบว่าระบบเปิดที่เราจะทำเป็นแบบดำล้วน แล้วก็น้ำเป็นสีเก๊กฮวยมีฟอง บวกกับว่าหาพื้นที่ในการใส่โลโก้แบทแมนให้ดูเท่ๆ cool ๆให้เข้ากับตัวเครื่องแล้วก็คอนเซปต์ที่เขามีอยู่ที่ที่บ้านเขาแล้วก็รวมถึงแบบตัว figure ของเล่นด้วย เครื่องนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงตัวสเปคเยอะแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาจะมีฮาร์ดแวร์มาอยู่แล้ว หลักๆเลยระบบน้ำเปิดก็จะเป็นหม้อน้ำสามตอนด้านบนถังพัก custom ด้านข้างตรงนี้บล็อกจะเป็นของ Bitspower ที่เป็นตัวหน้าใส ส่วนพัดลมเนี่ยก็จะเป็น Lian Li ทั้งหมดเลยครับก็จะเข้าเซตเลยแล้วก็ปรับไฟด้วยกันได้หมดไฮไลท์เรื่องระบบน้ำก็จะมีเรื่องอุปกรณ์ที่เป็น Bitspower ทั้งหมดกับถัง custom แล้วก็จะมีตรงนี้ฮะที่เป็นโลโก้แบทแมนด้านล่างที่ผมทำเป็นเหมือนฉายแบบเหมือนเฉียงขึ้นมาเข้ามาหาด้านในเครื่องคือเราจะมองเห็นแบบในหลาย ๆ มุมหน่อย เราจะไม่ได้ให้มันแบนอยู่ตรงพื้นตัวโลโก้เนี่ยก็จะมีไฟครับที่จะลิงก์ต่อกับระบบของในเครื่องเลย เราจะปรับไฟของตัวโลโก้ได้กับโปรแกรมเดียวกับที่ปรับไฟระบบน้ำเลย ส่วนตัวระบบน้ำก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วยังไงเรา custom ทุกจุดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นถังพักรวมถึงตัวท่อน้ำที่เราดัดกันเอง เราจะไม่ใช้ท่อ pre-bend อยู่แล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยที่มีเครื่องสไตล์ประมาณนี้หรือว่าคล้าย ๆ กันแบบนี้แล้วอยากทำระบบน้ำก็ทักมาคุยกันได้เลยครับ